ไปไหน
ของเฮก็จะเป็นเรื่องบุคลิกภาพค่ะ เพราะว่าเฮอาจจะแบบบางคนอาจจะเห็นว่าเฮเป็นสตรีมเมอร์อยู่หน้ากล้องพูดเก่งอะไรเงี้ยจะเข้าใจว่าเฮเป็น extrovert extrovert ก็แปลภาษาไทยอะไรอะ
เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม
อ่าใช่เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แต่ที่จริงแล้วเฮเป็น introvert
คือเคเฮชอบให้สังคมมาเข้าเฮแทน
ทางสังทุยไปอ่ะเข้าเยอะเกิน ไม่คือเฮเป็นคือคำว่า extrovert กับ introvert ความแตกต่างก็คือจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมกับคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม หรือว่าจะอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่แบบว่าอยู่ในสังคมแล้วได้รับ energy กับคนที่อยู่ในสังคมแล้วโดนดูด energy อ่ะอ่ะลองคิดดูนะถ้าใคร
โดนดูดหรือโดน
ดูดเขา
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไปแทรกมันเยอะไอ้ที่นี่ก็จำบทตัวเองไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เออ ไม่มีคนก็จะผิดว่าเฮเป็น extrovert
เป็น extrovert แต่ว่าจริงๆแล้วอะ
แต่ที่เป็น introvert เพราะว่าเฮอะชอบอยู่คนเดียว เวลาเกิดเรื่องอะไรเครียดๆอย่างเงี้ย ก็จะชอบอยู่ห้องคนเดียว แล้วก็จะชอบ stay stay in มากกว่าออกไป hang out อ่าแต่แต่ด้วยความที่แบบว่าคนมองเข้ามาแล้วอ่ะ มันก็จะแบบเอ้ยพูดเก่งทำงานหน้ากล้องไม่ไม่เขินกล้องไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงจะบอกว่าไม่ไม่ใช่เลย เพราะว่าเวลาเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจะชอบอยู่คนเดียว จะชอบอยู่ในห้องเงียบๆอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง ถ้าออกไปข้างนอกก็เหมือนเหมือนจะเหนื่อยกว่าปกติ สมมติถ้าออกไปข้างนอก ออกไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยออกไปแป๊บเดียวก็จะอยากกลับแล้ว เพราะว่า
เขาเมาเร็วตัวอ่อน
เพราะใช่เมาอะไร เพราะว่า เพราะว่าเออรู้สึกว่าคนเยอะๆ หรือเวลาเราจะต้องเออเจอคนเยอะๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราไม่ได้แบบเวลาเจอคนเยอะๆแล้วเราแบบ ไม่ พอเจอคนเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย
มึงเจอคนเยอะแล้วมึงจะเป็นคนปัญญาอ่อนนะ
ไม่แบบ get ว่าปาร์ตี้อ่ะอีเหี้ยแบบแบบ
อันนี้ไม่น่าใช่คนปกติอ๋อ โอเค
ถ้าอย่างนี้ต้องโดนดูดอีกแล้ว
ปาร์ตี้
แต่แต่ว่านี่เวลาออกไปกินเหล้าเลยนี่อยากให้ร้านปิดไวๆมากเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
อ๋ออยากไปต่อ
ก่อน
โอ้แล้ว
เพราะว่าแอบ แมทได้แล้วไง
ไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะปิด
อยากกลับแล้วอยากไอ้
คนอื่นเขาแมทกันเป็นกิโลอันนี้แมทเป็นเมตร เหมือนโต๊ะนู้นโต๊ะนี้
โต๊ะข้างเออแบกข้างโต๊ะนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็ของเฮก็สิ่งที่เฮเข้าใจผิดก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ
อ๋อ
แล้วมันส่งผลกระทบไงกับ
ส่งผลก็คือเขาก็จะคิดว่าเราอ่ะชอบ คนเขาจะคิดว่าเราชอบแบบว่าชอบไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าออกไปปาร์ตี้ ชอบแล้วก็เวลาให้ทำอะไรต่อหน้าคนเยอะๆก็จะแบบว่าให้เล่นไปทำสิ แต่ทั้งทั้งที่ ไม่ได้อยากทำอ่ะ get ป่ะแบบเรา
แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ยอมทำได้ acting ไป
ใช่ทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ได้ชอบทำแต่คนอื่นเข้าใจว่าเราชอบทำอ่ะ
อ่า
เวลาเขาจะให้เราทำอะไรเขาก็จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเฮเลนชอบ
อืม
ปาเฮเลนทำแต่ไม่เฮเลนไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะอาจจะมีอย่างนั้นแล้วเวลาเรามานั่งอธิบายว่าแบบไม่พี่หนูไม่ได้ชอบเผลอๆแบบถ้าเราอธิบายว่า you I ที่จริง I เป็นคนขี้อายนะก็ไม่เชื่อ เออกลับกลายว่า
เราก็จะหาว่าตอแหลอีก
เออก็หาว่าตอแหลอีกว่าไม่ไม่ขี้อายหรอก
อันนี้คือ
อะไรอย่างเงี้ย